สวัสดีค่ะ พี่น้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 24 นะคะ ตุลาคม 2563 นะคะ ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องคะนะกลับมาอีกแล้วค่ะมานั่งคุยมานั่งบ่นนะคะ <laughs> ไม่เบื่อกันนะคะพี่น้องค่ะนะ มาอยู่คุยกันทุกวันทุกวันนะคะ ตรงใจบ้างไม่ตรงใจบ้างก็ต้องขออภัยนะคะ พี่น้องค่ะนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นปรารถนาดีค่ะพี่น้องค่ะนำแนวทางดีๆที่แพทย์ก็ชี้แนวทางไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทการ์ดไม่ตกนะคะ พี่น้องค่ะดูแลตัวเองด้วยเด้อนะคะ ทั้งจิตใจและก็ร่างกายของเรานะคะ พี่น้องค่ะไม่มีใครดูแลเราเท่ากับเราดูแลตัวเองนะคะ อย่างนี้เลยค่ะพี่น้องเอาละในวันพรุ่งนี้มาดูว่าพี่น้องในแต่ละวันเกิดจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะ เอาอย่างนี้กันค่ะพี่น้องค่ะนะแล้วก็คิดว่าพี่น้องน่าจะได้หยุดนะคะ3 วันติดๆนะ อยู่กับบ้านกับช่องนะบางท่านก็อาจจะต้องทำงาน เป็นปกตินะคะนะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะไลฟ์สไตล์วันอาทิตย์ค่ะ
มาดูพี่น้องวันอาทิตย์
สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษในวันพรุ่งนี้ พี่น้องวันอาทิตย์นี้ขึ้นดี2เที่ยวแล้วนะคะบางท่านนั้นอาจเดินทางนะ หมายความว่าอาจจะนี่ทำงานไกลๆก็อาจจะกลับบ้านก็ได้นะคะกลับบ้านไปเยี่ยมญาตินี่ไปทำบุญนี่อย่างนี้นะคะในวันพรุ่งนี้อยู่กับบ้านกับช่องนี่บางท่านนี่นะคะแล้วก็ดีด้วยนะ หนึ่ง นะอยู่กับบ้านกับช่องดูแล คนในครอบครัว นะคะทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมทำเรื่องดีๆและก็หาความรู้ใส่ตนเองคือทั้งสองใบนี้นะคะพี่น้องค่ะนะถือว่าไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะในบางท่านนะบางท่านก็พี่น้องวันอาทิตย์ก็อาจจะกินเจอยู่นะคะอย่างนี้ได้ด้วยนะคะดีค่ะพี่น้องค่ะดีมากมายเลยค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะเอาละและมาดูไพ่ยิปซีนะคะให้ตัวเลขอะไรในวันพรุ่งนี้คือ1มีเลข1เลข7เลข9แล้วก็เลข7นะคะมีเลข1มีเลข7มีเลข9แล้วก็เลข7นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะค่ะดีค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะ เอาละสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนพี่น้องวันจันทร์โอ้ขึ้นไม่สวยเลย
แน่
<laughs> พี่น้องวันจันทร์ค่ะที่ไม่สวยนั้นหนึ่ง The Red The Red นั้นเนี่ยก็คือพี่น้องวันจันทร์ไม่สบายไหมคะ นะนี่นะคะใครที่สบายดีอยู่ก็ยังต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะพี่น้องค่ะนะนี่เลยนะ The Red นี่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องโรคเก่ากำเริบอย่างนี้หรือบางท่านอาจจะจบเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะนะ คำว่าจบก็อย่างเช่น อาจจะ ออกจากงาน หางานทำใหม่ อย่างนี้ก็ได้นะคะพี่น้องวันจันทร์นะ แต่ไพ่ใบนี้ไม่ได้แย่เสมอไปนะคะบอกว่า หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีจบเริ่มต้นใหม่นะคะและในวันพรุ่งนี้ จริงๆมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงจริงๆด้วยนะคะพี่น้องวันจันทร์นะสำหรับบางท่านนะก็เช่นย้ายที่อยู่ ปรับเปลี่ยนโยกย้ายที่ทำงานนี่อย่างนี้ ย้ายตำแหน่งงานนะแต่ถามว่ามันจะดีไหมล่ะมันดีนะคะพี่น้องค่ะนะดีขึ้นกว่าเดิมนะอย่างนี้เลยและบางท่านก็มีเกณฑ์ไปโรงพยาบาลจริงๆด้วยนะคะบางท่านก็ไปบริจาคโลหิต บริจาคทานนะคะทำบุญให้ทานนี่อย่างนี้ได้ด้วยทำเรื่องดีๆนะคะพี่น้องค่ะก็ถือว่าดีนะคะป้าหมอถือว่าดีและเรื่องที่ไม่ดีก็คือจบเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้นให้เราคิดบวกๆถ้าเป็นแบบนี้ก็คือหมายความว่าจบและเราเริ่มต้นใหม่และดีกว่าเดิมให้คิดแบบนี้ตลอดนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะ มาดูเลขนำโชคค่ะมี1 3มี4 2มี1 3โทษนะคะมี1 3 4 2 0นะคะมี1 3 4 2 0นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องค่ะเนาะ
ค่ะ
พี่น้องวันอังคารมีเกณฑ์เดินทางนะคะ พี่น้องวันอังคารก็มีเกณฑ์เดินทางก็อาจจะหยุด3วันต่อเนื่องอ้าวไปเยี่ยมญาติไปพักผ่อนอย่างนี้นะคะ อย่างนี้เลย ไปกระตุ้นเศรษฐกิจ <laughs> เอาเป็นแบบนี้กันพรุ่งนี้อุดมสมบูรณ์นะเห็นไหมคะอยู่กับครอบครัวดูแลบริวารนะคะดูแลบริวารแล้วก็ สิ่งที่จะต้องเตือนพี่น้องวันอังคารยังคงมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะพี่น้องคะนะเพราะฉะนั้นใครมีเงินเอาไว้ก็อย่าเพิ่งใช้นะอย่าเพิ่งใช้เราต้องใช้ในส่วนที่จำเป็นที่สุดนะคะพี่น้องคะนะในไพ่ใบนี้นั้นพี่น้องวันอังคารหาเงินเก่งแต่ว่าใช้เงินเก่งเหมือนกันนะคะ ถ้าเราใช้ไปในเรื่องที่มันจำเป็นไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องที่มัน ไม่จำเป็นคือฟุ่มเฟือยเนี่ยก็ต้องหยุดไว้ก่อนนะคะเราต้องระงับใจไว้ก่อนพี่น้องวันอังคารไม่งั้นประเดี๋ยวเราจะช็อตเงินนะคะพี่น้องค่ะนะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข0มีเลข1มีเลข0มีเลข3มีเลข8นะคะมีเลข0มีเลข3มีเลข8นะคะพี่น้องวันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างนะคะ สำหรับพุธกลางวันนั้นเป็นแบบเครียดแน่นะตึงเครียดเรื่องอะไรไม่รู้อารมณ์ไม่ปกติอาจจะไม่สบายด้วยก็ได้นะคะอย่างนี้นะแต่ในวันพรุ่งนี้อยู่กับคนรักอยู่กับครอบครัวและมีการวางแผนอะไรที่จะทำต่อไปนี้
ดูกันค่ะ
นะคะอย่างเขาเรียกว่าอย่างมีแผนนะมีแผนงานนะคะเขาบอกว่าพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ยเริ่มที่จะวางแผนว่าในเดือนพฤศจิกายนนั้นเนี่ยควรที่จะต้องทำอะไรแบบไหนอย่างไรบางท่านก็อาจจะต้อง อย่างนี้ แผนงานหาความรู้เสียตนเองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไพ่ The Magician ขึ้นนั้นเนี่ยพี่น้องลงมือทำตามแผนได้เลยนะคะพี่น้องค่ะนะประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์คือพี่น้องวัน พุธกลางวันค่ะ ไม่มีรายการในวันพรุ่งนี้ดีค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข2มีเลข6มีเลข1นะคะมีเลข2มีเลข6มีเลข1นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะ พุธกลางคืนเป็นแบบไหนเอาละดีค่ะดีนะคะที่ผ่านมานั่นคือพี่น้องวันพุธกลางวันน่ะ พี่น้องวันพุธกลางคืนน่ะ ตั้งดีมาหลายเที่ยวแล้วนะคะแล้วก็ป้าหมอคิดว่าน่าจะดีนะคะในวันพรุ่งนี้บางท่านก็ยังคงทำงานลุยๆอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะนี่หมุนก็คือไม่อยู่นิ่งอาจจะออกเดินทางด้วยอะไรด้วยนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้สิ่งที่จะต้องระมัดระวังคู่กันก็คือ The Tower ขึ้น พี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะถ้าเดินทางระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางนะคะถ้าทำงานก็ระมัดระวังนะคะอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในไซต์งานใครที่อยู่บ้านก็ระมัดระวังด้วยนะคะในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเจ็บไม้เจ็บมือเลือดตกยางออกอย่างนี้ถึงไม่หนักก็ต้องระวังแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือระวังมีปากมีเสียงทะเลาะนะคะกับบริวารนะในครอบครัวในบ้านในช่องหรือ ในส่วนของกิจการนะคะอันนี้ต้องระวังสองเรื่องนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะในวันพรุ่งนี้ค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลข1มีเลข2มีเลข1นะคะมีเลข0แล้วก็มีเลข6นะคะมีเลข2มีเลข1มีเลข0แล้วก็มีเลข6นะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันค่ะ
สำหรับค่ะ
พี่น้องวันพฤหัสบดี เครียดจังนะ ก่อนหน้านี้ก็อาจจะในลักษณะว่าจะมีในส่วนของเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเข้ามานะคะ มีพันธะเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินการเงิน หรือพันธสัญญากับใคร นะคะแล้วมันอาจจะผิดสัญญาหรืออย่างไรและเราก็มีความรู้สึกว่าตึงเครียดพี่น้องวันพฤหัสบดี ในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงที่จะต้องระมัดระวังอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าเครียดนะถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องหาทางแก้ แก้นะคะหาทางแก้ไขให้ดีค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะเพราะว่าทุกอย่างมันแก้ไขได้ ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นในลักษณะของเรื่องของการเงินมากกว่านะคะเรากลุ่มเนี่ยนะคะแล้วก็มีส่วนของการผิดสัญญาและมีส่วนของกฎหมายเข้ามาด้วย นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีส่วนถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ในวันพรุ่งนี้ถ้าสมมุติว่าทำพันธสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือลงทุนลงหุ้นถ้าเลื่อนไปก่อนได้จะดีนะคะหรือถ้าเลื่อนไม่ได้นี่เราก็ต้อง ศึกษา นะคะข้อมูลให้ดีนะคะอย่าตัดสินใจอะไรที่มันไม่มีเหตุผลไม่มีข้อมูล เราจะผิดหวังนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ทักไม่ดีที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่นะคะมันดีมาตลอดแล้วแหละแต่ว่าใน 2-3 วันเนี่ยรู้สึกว่าทำนายออกมาแล้วมันไม่โอเคสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงอยู่นะคะพี่น้องขานะ 2-3 วันนี้ยังคงระมัดระวังอยู่สำหรับทุกเรื่องนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ ค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข1มีเลข5มีเลข1มีเลข2มีเลข1มีเลข5มีเลข1มีเลข2ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะพี่น้องวันศุกร์นั้นเป็นแบบไหน วันศุกร์ก็โอ้ยหัวห้อยหัวทิ่มนี่เป็นอะไรนี่นะ วันศุกร์ก่อนหน้านี้มีปัญหาอุปสรรค คิดมากเครียดลังเลสงสัยวิตกกังวลนี่คือเดอะมูนนะแต่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปพี่น้องวันศุกร์ดวงเปิด นะคะดวงเปิดพบทางออกมีคนช่วยเหลือมีบริวารเกื้อหนุนมีคนรักให้โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะคะรวมถึงมีโชคมีลาภเข้ามามีข่าวดีนะคะใครที่ว่างงานอยู่ก็จะได้งานทำแล้วล่ะค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะ นะ The Sun ขึ้นแล้วก็ The Hierophant ขึ้นนะคะอย่างนี้นะ ลดในเรื่องความวิตกกังวลครุ่นคิดนะคะพี่น้องนะ วางแผนแล้วก็ลงมือทำนะคะตัดสินใจอะไรไปแล้วก็ไม่ต้องลังเลนะคะพี่น้องค่ะนะลุยไปได้เลยนะคะถ้ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ โอเคนะคะพี่น้องค่ะโชคดีนะในวันพรุ่งนี้มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข1มีเลข8มีเลข5มีเลข9มีเลข1มีเลข8มีเลข5มีเลข9ค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นเป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันเสาร์ ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้อยู่นะคะพี่น้องค่ะนะนี่ นะคะ จักรพรรดิก็คือเป็นคนที่เป็นหัวหน้า นะคะเป็นผู้นำ เป็นเจ้าของกิจการแล้วก็อดทนมากเพราะว่าเป็นจักรพรรดินะคะแล้วก็มีทั้งพระเดชและมีทั้งพระคุณคือพี่น้องวันเสาร์นะคะในวันพรุ่งนี้ รู้สึกว่าโชคดีกับบุตรบริวารนะคะใครที่มีบุตรบริวารก็จะโชคดีโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะไม่ทำงานอยู่กับบ้านกับช่องนะดูแลคนรักอย่างนี้นะคะบุตรหลาน ก็ถือว่าดีนะคะแต่ยังมีไม่ได้ดั่งใจกับลูกหลานนะว่าอย่างนั้นนะคะบริวารนะบางท่านแล้วก็อารมณ์ไม่ปกติระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะ ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวคือราชินีพระจันทร์เนาะ แต่ป้าหมอคิดว่าในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันเสาร์ไม่น่ากลัวนะคะพี่น้องค่ะนะ ค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข4มีเลข6มีเลข2นะคะมีเลข4มีเลข6มีเลข2นะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะป้าหมอขออวยพรนะคะให้พี่ น้องของป้าหมอทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทค่ะการ์ดไม่ตกนะคะพี่น้องค่ะนะอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยเด้อจ้ะสวัสดีจ้า